สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ตรงนะ อยู่ตรงฝายน้ำล้นเนาะ ก็ที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านเช่นเคยนะครับ ก็ผมก็นะ อย่างที่บอก FC นั่นแหละนะ ที่บางครั้งนะ ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปฝาย บางครั้งก็จะมาถ่ายนั่นแหละ แต่ว่าคนอยู่เยอะนะ นี่ก็มีคนนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีคน ฝั่งทางที่ผมเคยถ่ายเนี่ย ไอ้ตรงไอ้จุดลอยกระทงก็มีคนนะ ก็เลยต้องมาถ่ายตรงนี้ แต่ผมมายืนอย่างเงี้ย เขาก็มองเห็นผมมาแหละนะ <coughs> ก็ที่ผมบอก FC นะ ช่วงประมาณมีนาเมษาคนจะมาฝายเยอะ บางก็มาหาปลานะ บางก็มายังไงอะ มานอนอยู่เล่นที่ฝายเนาะ เพราะที่ฝายอากาศมันก็เย็นนะ มันอยู่ติดน้ำนะ เอาอะไรของหมาตัวนี้เนี่ย มาเห่าผมอีกนะ นะ เช้านี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ FC ก็มันนึกเรื่องพูดไม่ออก แดดร้อนนะ แดดร้อนนะครับ โอ้ย มานี่แม่ ให้ขาวจัดการเลย ขาวจัดการดิ จัดการดิ อันนี้หมาคู่ใจผมเนี่ย ผมมาทีไรมันชอบมาเล่นด้วยตัวเนี้ย อ่ะครับ FC เดี๋ยวก็ผมคงต้องกลับแหละนะ เดี๋ยวอีกสักพักนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเดินเล่นให้ชมต่อนะครับ ก็มาถ่ายคลิปฝายใกล้ๆ สั้นๆ แค่นี้พอนะครับ แดดก็ร้อนนะวันนี้ วันนี้ยังไม่ถึง 8 โมงเลย ร้อนขนาดนี้ ผมสันนิษฐานว่าวันนี้แดดน่าจะร้อนแรงนะ เพราะจริงๆ มันเข้าหน้าร้อนมาหลายหลายวันแล้วนะครับ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe นะ ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ